ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker515 นะฮะอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่ เบเบิล
Slow down, sweetie.
<laughs> หรือว่าเต่านะครับผมมีการเคอรี่จากฝ่ายลีเจียน อันเนี้ยบอกก่อนเลยว่า
What do you want?
<coughs> ผมเดานะอันเนี้ยผมสันนิษฐานล้วนๆนะผมไม่รู้ ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันเป็นยังไงนะครับ
Where?
อ่ะเรื่องมีอยู่ว่าเกมเนี้ยเป็นเกม3-5นะครับตั้งแต่แบบว่า
I forgot who I was playing.
ต้นเกม เลยนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าอาจสังเกตว่าโอฟิเลียแม่งซื้อขวด
Oh.
เสร็จนะครับ
Speak up.
ให้ขวดเซอร์ซี่นะครับแล้วเซอร์ซี่เอาไปส่งเต่า
ระวัง
ทุกคนเฮ้ยมันอะไรมันก็ทำไมวะซื้อขวดให้เพื่อนมันมีอะไรวะ อ่ะเรื่องน่าสนใจมันต่อจากนี้นะครับ
The years teach much,
พอ ส่งขวดให้ เต่าเสร็จปุ๊บ
the days never knew.
เซอร์ซี่แม่งหลุดเลยโอฟิเลียไม่เล่นนะครับกลายเป็นเกม3-5นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเต่าจงใจให้เป็นเกม
I'll be
3-5 หรือว่าไอ้2ตัว เนี้ยแม่งเล่นไม่
When I was your age,
ได้หรือว่าแม่งหลุด จริงนะครับก็ต้องไป
dirt was newer.
คาดเดากันเอาเองนะครับ แต่ถ้าในมุมมองของผมเนี่ยผมเอียงไปทาง 60% ว่า เต่าแม่งจงใจให้เกมนี้เป็น 3-5 เพื่อที่ว่ามันคิดว่ามันจะได้เปรียบ
The years teach much, the days never knew.
3-5 ทุกคนคิดว่า ใครได้เปรียบบางคนอาจจะมองว่าฝั่ง5ได้เปรียบบางคนอาจจะคิดว่าฝั่ง3ได้เปรียบแต่เต่าเนี่ยผมเดาว่าตอนนี้แม่งคิดว่ามันได้เปรียบเพราะถ้ามัน3คนนะเงินแม่งไวกว่า EXP ไวกว่าได้ขวดมาอะไรเงี้ยบอกเลยว่า
What's the hurry? Slow down,
มันต้องมั่นใจระดับหนึ่งนะเพราะว่า3-5แรกก็ขวดอันหนึ่งเนี่ย <laughs> มันก็เหนื่อยหน่อยโอเค นะก็มาดูว่าเกมนี้จะเป็นยังไงครับ
Where?
ก่อนอื่นก็ถ้าส่งรีเพย์เนี่ยส่งได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมนต์เลดี้แมท9ตัวไว้ที่รูปประจำตัวเพจนั่นเองนะครับผม ฮีโร่ครับจะเหลือเต่ากลางนะครับล่างเป๊ปบนสแค ป
I'll be whippersnappers in
ฝั่งตรงข้ามนะครับ กลางเป็นแซมผ้านะฮะป่าเป็นไวโซบนเป็นดังเก้น
The years teach much, the days never.
ล่างเป็นกาดิกับอารักแน่นะครับผม ก็เกมนี้ดูในต้นเกมเลยนะครับเพราะว่ามี story นะครับอ่ะ เซอร์ซี่เริ่มหลุดแล้วโอฟิเลียไม่ขยับแต่แรกนะซื้อขวดได้แต่ว่าไม่เล่นงงเหมือนกัน นะครับ มา
Speak up.
ดูต่อ
I forgot
คือถ้าสมมุติว่าไอโอฟิเลียเนี่ย
who I was playing. Oh, oh.
แม่งไม่ซื้อขวดให้เต่านะเกมนี้ผมไม่รู้เลยนะว่า
ศัตรูหายไป
แม่งจงใจหรือว่ามันเจตนาอะไรเงี้ย
That.
<laughs> พอซื้อขวด ผมก็เอ๊ะเฮียเต่าเงาขวดยังไงวะ
Slow down, sweetie.
อ่ะถ้าเซอร์ซี่ซื้อให้พอเข้าใจอ่ะเซอร์ซี่ซื้อให้เต่าแล้วก็หลุดเข้าไม่ได้
I'll be whippersnappers in there.
ไอสัตว์เอาขวดไปจากโอฟิเลียมันก็เลยแมตช์นี้เลยมีแบบ มีเงื่อนงำมาทุกคน
That.
<laughs> นะมาดูว่าวิธีนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรวะ มันก็อาจจะไม่ได้ผิดกฎ
I forgot who
นะก็คือเราต่อให้อะฝั่งเรา3 อะ
Oh, then.
เอาละว่าไอ้บวกเราก็เลื่อยเปื่อยนิดนึง คือเมื่อวานก่อนหรือเมื่อวาน ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็เล่นปกติของผมเนี่ยผมก็อยู่ประมาณ rank
Oh,
silver silver
the years
คราวนี้มันก็มีคนมาเล่นไอ้ เหี้ยโหด
the days never.
สัตว์โหดสัตว์หมาเลยแบบ clan ดัง2คนเลยอะสกอร์แบบ 5-5 เท่ากันนะ ผมเล่นแบบปกติธรรมดาไม่เก่งไม่ไก่ในพวก silver นะ โอ้โห ไอ้2ตัวนี้มานะ สกอร์แม่ง
I'll
50 กว่า ต่อ 7 ตัว
first never in their
แล้วคราวนี้ฝ่ายตรงข้ามมันมีวิสเลใช่ไหมมันก็แบบดึงดราม่ามันก็บอกว่า พวกมึงเนี่ย re rank มาตบไก่อ่ะมันสนุกมากนะหรอวะอะไรประมาณเนี้ยมันก็เชิงแบบตัดเพ้อชีวิต <laughs> ว่าแบบเอ๊ะทำไมพวกนี้มึงต้องรีมาตบกูด้วย
That
ก็ไม่รู้เหมือน กันครับ เรื่องนี้มันจะเป็นยังไงเอ้ย
I forgot who I was
ต
am I
ี
here?
smackdown เรียบร้อยมาได้มา first blood แล้ว แต่ผมชอบนะ35ผมชอบมาใครจะมาลงมารีจะให้ทีมหลุดเจอ35ผมขออยู่ฝ่าย5เนี่ยผมชอบ <laughs> ขออยู่ฝ่าย5เรียบร้อยครับ ผม
But newer.
ไปแล้วฮะโอฟิเลีย ยังไงผมก็อยู่ฝ่าย5ใจขาดเลยมา เนาะ
That
มาได้ regen นะผมอุ้ยโอ้โห แซมผ้าขังไปครับ ว่าไงจังหวะนี้ ตอนนี้เต่าออกเป็นโซแท็บครับเห็นไหมพอโอฟิเลียออกเนี่ยขวดก็กลายเป็นของเต่าโดยปริยาย จึ๊กสวยเหมือนยืมนาฬิกาเพื่อนมาแล้วเพื่อนตายอ่ะ
Oh.
นาฬิกาก็เป็นของเราเลยไอ้เหี้ยเหมือนกันเต่ายืมขวดโอฟิเลียมาไอ้เหี้ยโอฟิเลียตาย <laughs> ขวดเลยเป็นของเต่าเลยจบนะทุกคน โอเค
The years teach much that the days never knew.
อันนี้ก็ได้ เป็นรองเท้า นะครับผม
I forgot who I was fighting.
ต้นเกม ประมาณ 5 ทีมันได้เปรียบแซมผ้าแค่ขวดนะเพราะว่าเรื่องเงินอะไรเนี้ยมันยังไม่ได้เยอะนะเพิ่งได้เยอะตอนโอฟิเลียออกนะครับผม
Oh, them.
บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยแม่งคิวแบบเถื่อนสัตว์ มากอะ
Speak up.
เถื่อนสัตว์หมาคือทั้งแบบ ทั้งหมดที่มีอะแม่งคิวสกอร์ตัวอื่นรวมกันยังไม่เท่ามันและหารด้วย2เลยนะ จริง
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนกลาง
นี่ ว่าปากกระดองนี้เอาไปได้ครับผม
The years teach much
เรียบร้อยครับเด่นบนเสร็จดังเก้นเนี่ยครับผมสแคป
the
ฝ่ายตรงข้ามก็ฮีโร่ดีนะมีไวโซมีลักหน้าและแซมผ้ากาดิ แล้วก็ ดังเก้นไม่น่าเกลียดนะไม่น่าเกลียด
Only the dead have seen the end of war.
ก็มี carry เอ้ยมีเลด มีฟาร์มมีตีใกล้ตีไกลมีชน มีหมดอะ แต่ไม่มี stun <laughs> มันก็ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ ได้35ผมว่าโอเค แล้วฝั่งตรงข้ามมีแบบสแคปอ่ะ เป๊ปมันก็ดีอยู่แล้วนะครับเต่าก็ต้นเกมกลางเกมเก่งแต่ว่าสแคปอ่ะแต่ก่อนแม่งโหดหลังๆมาวอลเล็กมันไม่ได้เก่งแล้วอ่ะมันก็เป็นฮีโร่ที่แบบทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับยุคหลังๆแต่ลูมิวอล์กมาครับวาง ulti เกี่ยวไปหนึ่งที เดินจูเข้าป่าครับโอ้ยเป๊ปแล้วยังไงมารถมาลำปางจึ๊ก
First.
ได้ไหมเรียบร้อยครับเป๊ปตายครับผม อ่ะเต่าก็ได้แซมผ้าอยู่เหมือนกัน เกมนี้ไม่ง่ายนะเต่าคิดผิดบ้า ตี เอาโซแท็บไปแล้วครับตีปากกระดองสวยได้อยู่ครับ ยังไงกาดิวิ่งตามอยู่ ตอนนี้คิวไป 4-0 ครับไม่มีตายไม่มี assist
กำลังไปช่วยแล้ว
อันนี้ <laughs> มีจุกอ่ะเป๊ปเกิดแล้วว้ามา ช่วย
When I was your age,
ยังไงวิ่งหนีเก็บขวดไป เดินขึ้นบนแล้ว
was newer.
stun โอ้โหโดนด้วย โดนตันกลับเหมือนกันแล้วโยกคีบใส่ เอาไงปลากระดองไปครับ ตี โซแท็บไหมโอ้โหดังแมปครับ
Slow down, sweetie.
คือเต่าอ่ะมันมองไม่เห็นกาดีเพราะมันอยู่ต่ำกว่าครับเมื่อกี้ถ้าได้โซแท็บมีโอกาสตายสูง โซแท็บมันก็มีตั้งชาร์จ2นะน่าจะแบบใส่ๆไปอะไรเงี้ย หรือว่าเก็บไว้ชัวร์ๆดีกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
Bang.
อ่ะออกอันนี้มานะครับจะเป็นไอเทมอะไรก็ต้องติดตามกันตอนต่อไป
The years teach much, the days never do.
โอ้เลนกลางโอ้โห2ตัวดันฟรีเฮ้ยดังเก้นมาจังหวะนี้ โอ้สแคปกด skill heal เอ้ยเต่าปากกระดองมาช่วยโอ้โหสแคปลอยไปแล้วได้อยู่ไหมได้อยู่ไหมโซแท็บไป เอ้ยโอ้โหเหี้ยหลบได้ แต่ว่าโอ้โหเจอโซแท็บตายครับผม อุตส่าห์หลบ skill ตีของเต่าได้
Bang.
<coughs> มา ตอนนี้เต่าจัดไปคนเดียวเลยครับผม
Speak up.
โอลูน double damage อันแน่วอร์ดครับอ้าวเห็นอารักหน้าด้วยแต่อารักหน้าไม่รู้เห็นเต่าเปล่าครับ
There.
ไวโซฟาร์มแป๊บเอ้ย คือไอ้35ปล่อยให้ไวโซฟาร์มฟรีต้องมั่นใจระดับหนึ่งนะ ถึงยอม35ได้ไอ้นี่หลุดแล้วเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็35โดยสมบูรณ์นะครับเซอร์ซี่หลุดไปแล้ว
ขอกำลังเสริมหน่อย
ขอกำลังเสริมหน่อย ไวโซบอกโอ้ว้า35 หวานเจี๊ยบ
The years teach much, the days never do.
ฟาร์มฟรี สปอร์ต ฟาร์มชิวเลยกู ไวโซแม่งฟาร์มไวด้วยนะ PK ได้แล้วนะครับเป๊ปบอกโอเคเต่ามาจอกเวทครับปา skill 1ไปตามด้วย skill 2พร้อม Soul Trap วาง ulti แล้วตาย ก็โซโล่ไปอย่างนิ่มๆครับแซมผ้ามี double แล้วก็จอกเวทด้วยมี Soul Trap ด้วย ตอนนี้เต่าจัดไป6แล้วครับ
Speak up.
โอ้เป๊ปตันว่าวเจอลักหน้าปลางูสวนโอ้โหแล้วหนืดดังเก้น โอ้โหตายครับผม
Person.
ลักหน้าตายเหมือนกันครับ double ยังอยู่แล้ว Soul Trap เรียบร้อยไม่รอดแน่
Slow down, Speedy.
มอบ จึ๊ก <laughs> อุ้ยแซมผ้าเอาว่ะแซมผ้าโดดสวนครับเต่าปลากระดองหนีแล้ว
The hurry.
จัดไป9เต่าเอาเรื่องว่ะ
There.
ยังไงสครับก็ยืนบนชิวๆ <laughs> ไวโซเอ้ยฟาร์มอยู่ไวโซได้หน้ากากดำแล้ว ไวโซบอกฟาร์มแป๊บ แจ โอเคปั๊มขวดไป ถ้าในมุมมองผมนะผมว่าฝ่าย5ไงมันก็ภาษีดูดี กว่า
Teach much today's liberty.
ถ้าเลือกได้แบบเล่นเล่นขำๆนะแบบ อยู่ฝั่งไหนดีผมเลือกฝั่ง5โดยไม่ลังเลนะ โอ้โหตายอะครับสแคปกู
Speak up.
เป๊ปยังไง ได้ไหม หูรักหน้าชุดเดียวครับเป๊ปได้ไป1ตัว
One of your structures is under attack.
ว้าไปล่างต่อ
When I was your age, dirt was newer.
เกี่ยวแล้ว
Oh.
โอ้โหเกี่ยวโดดตกไปติดสตันครับตามด้วยโซแท็บ ยังไงนี่มีมุดหนีลอย
There.
ปา skill 1ไปครับเรียบร้อย
Whoever.
โหต้นเกมเต่ามัน เก่งอยู่แล้วฮะ damage แรงอยู่ ของนำด้วย
I forgot
สมมติว่าถ้าเป็นฮีโร่อย่างไอ้พวกรีเจนแนหรือว่าอาบาดอนอย่างเงี้ย
who I was playing.
ถ้าของมันนำมากๆนะ5-1มึงก็เอาไม่ลงนะมันก็อาจจะได้เปรียบนะเว้ย โอ้เนี่ยโดนแล้วมึง โดนขังแล้วระเบิดมุดหนีทัน ยังไงเจอรักหน้าครับ
Speak up.
เอาเต่าตายแล้วแล้วมุดเป๊ปมาเป๊ปมาสตันช่วยครับปากกระดองเข้าป่าครับดังเก้นมาเรียบร้อยเป๊ปตายยังไงฮะสแคป นี่ เต่า12แล้วอารักหน้าเอ้ยมุด นี่ได้อยู่เอาเรื่อง13มาแล้วครับอีก2ตัวอิม แล้วสักแคปไม่รอดนะผม
Double serving.
รู้สึกว่าเต่าจะไหวคนเดียวครับแต่ว่าเพื่อนไม่ไหวเลยตอนนี้มี1 assist ครับเป๊ปได้ kill ไปตัวเดียว โซแท็บใส่ กาดิไปแล้วโอ้โหได้อยู่อุ้ยโดนนะอุ้ยตายครับผมไม่รอด
Sweet, sweet revenge.
เมื่อกี้กะว่ารอด เกมนี้ไม่เหมือน35นะเหมือน34ไอ้วายโซไม่มีบทเลยดูพวกบวกกันละนาวยังฟาร์มป่าโง่ๆอยู่เลยไอ้เหี้ยไม่ดันฟาร์มเลนดันป้อมไปสักก็แตกแล้ว <laughs> โอ้ย
Where?
ชิวกันในป่า จริงๆแบบว่าถ้าเห็นฝ่ายตรงข้ามครบเนี่ยเราก็ต้องออกมายืนเลนแล้วก็ดันเอาป้อมแล้วใช่ไหม ถ้ามันหายหมดอย่างเงี้ยอยู่ในป่าเราก็ไม่ได้ว่าอะไร เหี้ยแม่งโผล่ครบ3ตัว มีเข้าป่าต่ออีกเหรอวะ
When I was your age, dirt was newer.
มึงโดนนี่มีรองเท้ากระดูดเลือด สีดำ <laughs> อ้าวปากวอแล้วจ้าเห็นไหมจ้า เห็นแล้วจ้า โอ้ยเต่านี่หันหลังกลับเลยครับนี่ฮะบิงไปอันติคนลุ้นแยกล่างสแมักดาวเรียบร้อยครับผม
Need some
ฟาร์มมา13นาทีครับ อยู่ได้ประมาณไม่ถึง3วิ <laughs> แตก <laughs> เฮ้ยมาแซมผ้าขังสแคปไปยังไง โซแทบได้อยู่1แล้ว บิงไป ตี ปา skill 1สวย แอตทิกไปครับโอ้โหเก็บไป4แล้วครับ ยังไงอันนายเปล่าครับแซมผ้าขังสแคปไป skill 2เอ้ยโอ้โห อันนายไปบอกผิวไหมล่ะ อันนายครับเก็บไปหมดทีม
Never knew.
เป๊ปมีขลำ อันนี้ผมไม่ว่าฝั่ง5เลยนะ เพราะว่า ลีก็ลีไม่ได้หรอกเพราะเต่าไม่กด <laughs> เต่าไม่กดมันก็เสียงไม่พออยู่แล้ว
When I was your age, dirt was newer.
ปากกระดองครับ skill 2เรียบร้อยครับ ulti นิมไปอันนี้มีมุนหนี โดนมาติดซันนี่โซแทบใส่หน้าหนึ่งทีตีสวน อันในบิงมาบ้ายเฮ้ยว่าวทั้งหมด <laughs> เฮ้ยโหเป๊ปก็ว่าวเอาว่า อะไรครับเจอแซมผ้าขังครับดังเกนโดดสวนแล้วลอย เรียบร้อยครับผม โอ้โหโชคดีนะที่เป็นเต่านะถ้าเป็นตัวอื่นผมว่าตายแล้วเต่าแม่ง skill หนีเยอะนะครับเอามันยาก จับมันยากเลยต้องมี stun โอ้โหฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยมี stun ดีๆ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีตัว stun ดีๆหน่อยนะผมว่าก็ไม่น่า ยากที่จะเอาเต่าเริ่มแค่ 1,400 เองเป๊ปอึดกว่ายังตายเลยอะแต่ว่าคือเป๊ปมันหนีมีพิวเท่าเต่าไง ออกมาเป็นม็อกครับผม
Much the day.
ตอนนี้จัดไป20ตัวนะ โอ้หลังหน้าเอากันเวก่อนเลย นั่นแน่นี่วิ่งหนีไป โอ้มีลูนเฮดด้วยครับ จังหวะนี้มีได้เสียแน่นอน
Speak up.
ตีโอ้โหตีแรงยังไง
There.
นี่มุดแล้วหนีมันนี่โอ้โห จับไม่ได้ไล่ไม่ทันครับกดรูนเฮดโอ้โหเรียบร้อย หลังหน้าตายวะ
The years teach much, the days never.
ปากระดองใบฟึบโอ้โหแซมผ้า เหลือดังเก้นครับ นี่อันติเกี่ยวสวนไป ตี โดดแล้วมุด โอ้โห จัดไป 3
Speak up.
แต่ว่ามันผิวจริงว่ะเฮ้ย ผิวอยู่ผิวอยู่โอ้โหเฮียไวโซ
I'll be
ไวโซเบบเป๊ปสตาร์แล้วมอบ เก็บ4อีกแล้ว ว่า ไงกาดิวาร์ปหนีครับ
When I was your age, dirt was newer.
<laughs> อา ปากระดองดักเรารอด ตอนนี้สกอร์รวม25ครับ เต่ากด24 เป๊ปได้คิวตัวหนึ่ง
What's the hurry?
<laughs> เอาหลังข้าวได้คิวกันประมาณ9ตัว สู้ได้ใจเย็นฝั่ง5รอ ไวโซเกิดสบาย ไวโซเกิดนี้ แบบตบกระจาย
Speak up.
ไม่รู้จะเกิดบ้านะ ไปเอาเป็นโลบ็อกนะครับผม กินน้ำสดชื่นไง ช่วงนี้แบบว่าร้อนมากอะร้อนแบบ 40 องศา
When I was your age,
โอ้
dirt was newer.
แต่ว่าเอ้ย
Oh,
ได้อยู่จังหวะนี้ โอ้โหนิ่มๆไป
I knew your mother there back in the day.
นั่นแน่
The years teach much.
นี่
Whoever walks straight ahead.
ตอน แรกอะนึกว่าหน้านี้เป็นหน้าร้อนใช่ไหมมันก็หน้าร้อนถูกแล้วแต่นึกว่ามีหน้าร้อนอย่างเดียวไอ้เฮ้ยพอเดินไป
There.
เซเว่นเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยเจอหน้ารักด้วยนี่ทุย <laughs> มุกเหี้ยอะไรเดี๋ยวมาดูเกมต่อ
Speak up. There.
ฝั่งบนเริ่มออกแล้วนี่ไปบอกเห็นนะอ้าวแมงบอดว่ะ
I forgot Oh.
ฝั่งตรงข้ามแมปมืดตึ๊บเลยนะครับมีตรงนี้อันเดียวครับตรงกลางน้ำในป่าก็ไม่มี ไวโซแม่ง
The years teach much.
ฟาร์มเนี่ยไม่วอร์ดสักต้นเลยเฮีย ฟินโง่ๆเปลี่ยนแล้วไอ้ไวโซโง่กว่า
Only the dead have seen the end of the
ว่าไงเต่า เจอติ๊กว่ะ ยังไง เอ้า skill มุดหลบติ๊กได้ด้วยเหรอวะเพิ่งรู้เนี่ยผมเพิ่งรู้ว่า
Speak up.
skill 3เต่าแม่งหลบ skill ของกาดีได้ด้วยนะครับ ไม่โดนดึงกลับเฉยเลย ตอนนี้ได้ลูมินวอลครับก็เลยปิดหมอกไว้นะครับฝ่ายตรงข้ามจะไม่รู้ว่าเรามา มีวอร์ดแล้วเว้ยมีวอร์ดแล้วเว้ย อุ้ยนึกว่าได้คอนตันไอสัตว์ใบสั่งซื้อโอ้โหเราก็เอาเมาส์ชี้ตรงนี้ไวโซแม่งก็
Where?
ดูสกอร์เอ้ยไวโซก็ได้คอนตันแล้วนี่หว่าของก็พอได้อยู่ไอ้เหี้ยเอาใบสั่งซื้อมาก่อน
The years teach much, the days never knew. What did you say?
อ้าวหวานส้มแข็งอยู่นะไวโซเอาจ้าเอ๋ฮะตอนนี้เต่าเห็นแล้วครับออกมาเป็นเกาะชมพูนะครับเกาะ 60จะลด
Oh,
เกาะเวทไฟตรงข้ามด้วย
I was your age.
แล้วก็ไม่รอด
Dirt was new.
จึ๊ก ทำให้ skill แรงขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อกดใช้เนี่ยจะได้เกาะกายภาพเนี่ย60แล้วก็ลดลงไปนะครับคล้ายๆเกาะร้อย มีทั้งเจาะก่อเวทออร่าลดก่อเวทครับโอ้โห skill pure ๆนี่ก็จุกๆจุกๆบอกเลยโดนม็อก burn อีกโอ้โหจัดไป2อาหลักหน้าโอ้โห stab ได้ครับ เหลือกาดีรอดไปตัวเดียว ทำไม ตอนนี้สกอร์เต้าคนเดียวแบบ
Speak up.
28ที่สกอร์รวม 30 มีเพื่อนได้ฮิวคนละตัวครับเต่าแม่งซัดคนเดียวเลย
What's the hurry?
เต่า ออนวันนะ เต่ามาแล้ว
Oh.
เรียบร้อยครับแตก อารักหน้าไม่น่ากลัวเต่านะจริงๆนะถ้าแบบท้ายเกมอะ skill มันก็มีเกาะแล้วก็ลบ buff ด้วยใช่ปะ
I
โดนเสกก็หายโดนเสกเลยลักหน้าอุ้ยโอ้โหไวโซ ไม่เกิดแน่ตอนเนี้ย <laughs> โอ้ยตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับผมทั้งอิ่ม
The years teach much,
ทั้งอันนายนะครับ
the days never knew. I forgot who I was talking
โอ้เจอติ๊กและยกอุ้ยตายว่ะจังหวะนี้ไม่รอดแน่นอนยังไงแซมผ้าขังยังอิ่มอยู่แล้วอือหือโอ้โหหลบมานี่ครับหลบมาบนแต่ว่าแมงมุมกัดอยู่อ้าวจิบหายแล้ว
Oh, one.
แมงมุมกัดแมงมุมกัดไอ้เหี้ยกดกอ 60แล้วโดนหนืดปากกระดองดีแล้วไอ้สัตว์ไปไม่ไปไม่ ไปไม่ไปกลับโอ้โหกลับมาสวนแล้วได้คิวครับยังไงเจอกาดิกติ๊กแล้วลอยมุดหนีทันโอ้โหยังไง
Tell my What that?
ปา skill หนึ่งแล้วอุ้ย ไอ้สัตว์เล่นเหลือ35แล้วมุดไวโซมาแล้วจังหวะนี้ เอายัง
The years teach much,
นี่ บิงออกมาตีบาเล็กน้อยๆ
the days never
ตีแท่นบูชาแล้วอุ้ยชิดโอ้ย ไอสัตว์ฝีมือของจริง โอ้โห ไอเชี่ยจังหวะเมื่อกี้ทับไฟได้จริงใครเห็นก็ว่าตายโอ้โหแม่งสุดยอดรอดไปได้แล้วได้คิว 2-3 ตัวเลยนะ โอ้โหจังหวะเมื่อกี้แม่งของจริงว่ะเฮ้ย โอ้โหอย่างเดือด ไวโซ ฮัลโหล
I
โอ้ไวโซฟาร์มแบบโลกลืมเลยเนี่ย
have seen the end of war.
โอ้ตอนนี้เต่าจัด ไป 3-3 แล้วครับผม
Speak up.
เต่าแม่งเอาเรื่องว่ะเฮ้ย จ้าเอ๋
เข้าปะทะตรงนี้
วายโซอีกแล้วจ้า
Oh, I
เรียบร้อยมอบ
Whatever wrong
Nemesis.
โอ้จังหวะเมื่อกี้นึกว่าตายนะ โดนแล้วสแคปกู นั่นไง ไงทำผ้าขังไว้โอ้โหเจอระเบิดหนูไป ตอนนี้ออกมา เป็นฮาคอนเบดนะครับ
When I was your age, dirt was newer. Only the dead can see
โอ้โหบอกเลยว่าเจอเซตนี้ไปจุกๆมีทั้งจอกอเวทลดก่อเวทโอ้โหฮาคอนตีเวทอีกโอ้โห
Double tap. Nemesis.
ตอนนี้ damage 300กว่าแต่ผมว่าถ้ามันตี damage เกิน300แน่นอนถ้าใครไม่มีก่อเวทนะครับเกาะติดลบแน่ๆฮะ ก่อติดลบ 1,000,000% นะครับ damage มันก็จะแรงกว่าที่มันทำได้นะครับ ตี300เนี่ยโดนกว่าๆแน่นอน
Where?
อาจจะเกือบ 4-5 หรือเปล่านะครับเราต้องไปรอดูไวโซแทนแต่ไวโซอาจจะไม่ได้โดนตีอ่ะโดนเศษ skill เต่าก็น่าจะมอบอ่ะ
What's the word?
จึ๊กนะ370 380นะครับ แรงขึ้นมาตั้ง60 damage
Years
Destroyed a Hellborn tower.
disaster.
เรียบร้อย บาร์บนนะครับ ตอนนี้สกอร์ห่างกันนิดเดียวครับ40-10 ห่างกันประมาณ3เท่า
There.
อ่ะฝั่งเต่าเนี่ยโอ้โหมีสแคป2แป๊บหนึ่ง แล้วก็คอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม มี VP
When I was your age,
MVP 2คนนะครับมีเต่ากับสแคปนะครับอ่ะเต่าก็ได้ไป3โมดนะครับโอ้ฝั่งตรงข้ามออกนี้หมดเลยนะครับก็ไปเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย
was that.